Morning ค่ะ ชีวิตดีดีที่นี่ UK วันนี้มาดูอากาศที่อังกฤษ เมื่อวานนี้แดดดีมากนะคะเพื่อนๆ แต่วันนี้มาดูค่ะ โอ้ยเนาะสลึมสลือสลึมสลือที่นี่อังกฤษนะคะ วันนี้อากาศเช่นนี้นะคะ แบบว่า อะไรนะม้วนม้วนเสื่อ เอาหมอนวางแล้วนอนเลยค่ะเพื่อนๆมา แล้วดิฉันก็เหมือนเดิมค่ะ ดูแลยิ่งกว่าไข่ในหินค่ะเพื่อนๆค่ะ สมบัติอันเลอค่าโหระพาของดิฉัน <laughs> มดไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมค่ะเพื่อนๆดู <laughs> เด็ดดอมกันทุกวันเลย <laughs> ดูแลยิ่งกว่าพ่อกับแม่อีกกูเอ้ยเนาะ แต่ว่าดูค่ะว่าเขาแตกขึ้นมาให้ดาวก็ดีใจนะคะเนี่ยดาวก็ดีใจนะว่าเฮ้ยมันดังอยู่เฮ้ยมันแบบเนี่ยมันคือดาเด็ดไปแล้วแล้วมันก็คือแตกขึ้นมาให้อยู่ค่ะ แล้วก็กะเพราเหมือนกันค่ะแตกมีความรู้สึกว่าเฮ้ยภูมิใจกันลึกๆข้างในนะคือแบบกระยิมกระยิมแบบว่าเฮ้ยเพราะว่าปกตินะ มันตายค่ะเพื่อนๆดาวเอาเข้ามาในบ้านมันตาย แต่ปีนี้แต่ว่ามันยังบอกไม่ได้เนาะมันยังบอกไม่ได้ เล็มเล็กเล็มน้อยค่ะเพื่อนๆเอ้ยแอบเล็มเขากินเนาะน่าสงสารเนาะลูกเนาะเนาะ วันนี้จะไปใส่ผัดไอ้นั่นนิดหน่อยก็เลยจะมาเด็ด เด็ดแต่จริงๆ เพื่อเด็ดให้เขาแตกด้วยนะ แต่ดาวก็ไม่ค่อยรู้วิธีเท่าไหร่หรอกนะคะ แต่ว่าก็จะเด็ดคือเด็ดเอาไปใช้จุดประสงค์จริงๆ มาดูสิคะ เห็นไหมเนี่ย โอ้ยิ่งกว่าเงินกว่าทองเพื่อนๆเอ้ยเนาะ ชีวิต คนอยู่เมืองไทยก็บอกพวกมึงเล่นอะไรกันนี่แหละค่ะ เล่นโหระพานี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ เล่นมันโหระพานี่แหละค่ะ กะเพราก็เล่นจนแบบโกนแล้วค่ะ นี่เดี๋ยวนี้เมืองนอกเขาไม่อวดอย่างอื่นกันแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะเขาอวดนี่แหละเรื่องผักเรื่องนี่แหละ อวดมันอยู่ตรงนี้แหละค่ะเพื่อนๆโอ้ยอวดของมีชีวิตค่ะเพื่อนๆนี่ วันนี้ดิฉันจะทำเอาไปผัดค่ะเพื่อนๆค่ะ ดู ทุกวันนี้เมืองอะไรนะ เมียฝรั่งเขาอวดอะไรเขาอวดต้นไม้กันค่ะ ไปว่าแล้วเราก็ไปทำกับข้าวกัน